ALA เป็นกิจการเพื่อสังคมที่ต้องการสร้างพื้นที่นอกห้องเรียนให้กับเยาวชนเข้าไปมีส่วนร่วมด้วย โดยที่จะเน้นการเรียนการสอนแบบการเรียนรู้ด้วยการลงมือทำหรือว่า experiential learning ค่ะ ความจริงทุกอาชีพเนี่ยก็มี impact เพื่อสังคมได้หมด เราเป็นหมอเราก็ช่วยชีวิตคน เราเป็นครูเราก็สอนนักเรียน แต่มีอาชีพหนึ่งที่คนอาจจะไม่ค่อยคุ้นก็คือนัก กิจการเพื่อสังคมหรือ social entrepreneur คือคนที่ออกมาทำธุรกิจได้เงินไม่ได้กินแกลบนะคือเป็นการสร้างธุรกิจรูปแบบใหม่ที่เน้นผลกระทบเพื่อสังคมควบคู่ไปกับผลกำไร ซึ่งส่วนตัวคิดว่าเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์หลายด้านทั้งในเรื่องของรายได้ส่วนตัว แล้วก็ ความภูมิใจในเรื่องของการที่ได้ทำอะไรเพื่อสังคมด้วย
ทางคณะเนี่ยปีที่แล้วเพิ่งก่อตั้งหลักสูตรปริญญาตรีใหม่ ชื่อ Global Studies กับ Social Entrepreneurship หลักๆก็คือเราพยายามที่จะหาผู้นำนักเปลี่ยนแปลงรุ่นใหม่เนี่ยที่สนใจที่จะ ออกมาเปลี่ยนแปลงสังคมนะคะ ก็คือจะสอนในแง่ของการแก้ปัญหาสังคม โดยมองความยั่งยืนของ สังคมธุรกิจ แล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ก็คือมองมุมมองว่าในการทำงานเนี่ยคือไม่ได้มองในเรื่องของการมีผลกำไรอย่างเดียว แต่ทำยังไงให้เกิดความยั่งยืนในเชิงของธุรกิจ แล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ หลายๆคณะเนี่ยอาจจะมองในเป็นสาขาวิชามากกว่า แต่ของเราเนี่ยจะเป็นในเรื่องของทั้งหลักสูตรเลย ก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์น้องๆที่อยากที่จะเป็นผู้นำนักเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้อยากที่จะบริหารธุรกิจอย่างเดียว แต่บริหารธุรกิจยังไงเนี่ยที่ให้ความยั่งยืนต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม
คือน้องๆ หลายคนจะชอบมาแล้วก็จะบอกว่า อยากทำกิจการเพื่อสังคมจังเลย อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง แล้วหลาย ๆ ครั้งการที่ไม่ลองลงมือทำเนี่ยมันมองไม่เห็นจริง ๆ ว่าความท้าทายที่มันเกิดขึ้นเวลาต้องลงมือทำจริงๆ มันเป็นยังไง
ค่ายที่เรากำลังจะจัดเนี่ยชื่อ Social Entrepreneurship Bootcamp นะครับเป้าหมายหลักก็คือสร้างแรงบันดาลใจครับให้กับเด็กในระดับมัธยมปลายนะครับ ซึ่งเราเน้นว่าทำยังไงที่เขาจะมีพื้นที่แล้วก็เครื่องมือในการที่ทำให้เขารู้จักตัวเองดีขึ้นนะครับ เราเชื่อในเรื่องศักยภาพของเด็กทุกคนแหละครับว่าจริงๆแล้วถ้าเขารู้จักตัวเองดีขึ้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะกำหนดอนาคตของเขาได้นะครับและที่เหนือไปกว่านั้นก็คือหลังจากที่เขา รู้ว่าตัวเองทำอะไรได้ดีเนี่ยเขาก็มีส่วนช่วยทำให้สังคมดีขึ้นได้ โจทย์ใหญ่ของเราเนี่ยคือเน้นไปที่ว่าเขาจะรู้จักตัวเองได้ยังไง เราไม่ได้เชื่อในสูตรสำเร็จว่าถ้าเด็กเรียนเก่งต้องเรียนคณะนี้ เด็กเรียนไม่เก่งต้องไปเรียนอีกแบบหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าสำคัญสุดก็คือไม่ว่าจะอาชีพอะไรเนี่ยมันสำคัญเท่ากันหมดครับมีโอกาสที่ทั้งที่เขาจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ช่วยสังคมได้เหมือนกัน และเขาจะได้ตัดสินใจได้ถูกว่าไอ้สิ่งที่เขาถนัดแล้วชอบเนี่ยมันจะนำไปสู่ตัวเขาที่ดีขึ้นและสังคมที่ดีขึ้นยังไง
เราต้องการที่จะคัด คนที่สนใจคนรุ่นใหม่เนี่ยที่อยากที่จะทำอะไรสักอย่างแต่อาจจะยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้ในเรื่องของโจทย์ปัญหาจริง แล้วก็กระบวนการและกรอบคิดเพื่อที่จะได้สร้างหรือลองคิดถึงนวัตกรรมที่มาตอบโจทย์ แล้วก็มองในเรื่องของว่าเอ๊ะถ้าเราณวันหนึ่งที่เราอยากออกมาทำธุรกิจเพื่อสังคมก็ได้เนี่ยเราจะสร้างความยั่งยืนให้ กิจการเรายังไง ในมุมที่ตอบโจทย์ปัญหาสังคมด้วย แล้วก็ในมุมที่มีกลไกทางธุรกิจที่มาสนับสนุน
ค่าย SE Bootcamp นะคะ จะเกิดขึ้นในวันที่ 24 ถึง 26 เมษายน เราเปิดรับตอนนี้นะคะ ถึงวันที่ 12 เมษายน แล้วก็จะมีการคัดเลือกน้องๆที่เข้ามา เรารับ 100 คนจากทั่วประเทศนะคะสำหรับน้องๆ 100 คนนะคะ เราก็จะประกาศผลว่าใครได้เข้าร่วมกิจกรรมในวันที่ 14 เมษายน โดยตัวค่ายเนี่ยจะเป็นกิจกรรม 3 วันนะคะ ไปเช้าเย็นกลับ สถานที่ในการจัดนะคะ ก็จะจัดที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ค่ะ
น้องๆที่อยากจะทำกิจกรรมที่ คิดว่าท้าทายนะคะ ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆนะคะ เพราะว่าเราก็จะมีในเรื่องของการทำงานเป็นทีม แล้วก็ได้รู้จักคนที่เป็นตัวจริงที่ทำงานเพื่อสังคมจริงๆ ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นกิจกรรมที่สนุกนะคะ แต่ก็ได้ความรู้ไปด้วย